อันนี้เราจำลองว่าเราล้างมือเสร็จแล้วนะคะเนาะอ่าเราจะแกะ หีบห่ออันนี้ออกมาเนาะหลังจากนั้นนะคะเราก็หยิบขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าถ้าเสื้อคลุมใหม่มันจะมีอุปกรณ์มาให้เราค่อนข้างครบเนาะเอาโลโก้ ออกนะคะวางไว้สิ่งที่เรา เอาขึ้นมาวางตรงนี้เนาะพื้นที่ที่เราวางก็ต้อง sterile เหมือนกันเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีล้อเข็นเนาะอยู่บนวอร์ดก็จะมีล้อเข็นให้วางเนาะอ่ะอันนี้สมมติว่าเมื่อกี้เราเอา เราเอาโลโก้เราเอาตราเนาะไว้อันนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่ที่จะวางลงไปเนาะอ่ะแล้วเราก็จะเตรียมเสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะมันจะมีตัวให้ดึงเลยเนาะจะมีตัวให้ดึงเลยดังนั้นเนี่ยเราก็ หันตัว F เนี่ยค่ะเข้ามาหาเราเนาะปึ๊บ ดึงออกมาเลยนะคะดึงออกมาเลยแล้วเปิดออกจากตัว เนาะออกจากตัว จุดที่มันเป็นหีบห่อที่ยังไม่ใช่เสื้อคลุมอะค่ะเราก็ ยังไม่ได้สัมผัสมันเนาะเนี่ยคลี่ออกมาได้เลยนะคะคลี่ออกมาได้เลย แล้วก็มันจะมีปลายแหลมๆตรงนี้เนาะก็ดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะคะเนาะ อ่ะหลังจากนั้นมันจะมีพวกทิชช่องทิชชู่ต่างๆเนาะเราอาจจะ เอาวางไว้ก่อนโซนนี้ยัง sterile อยู่เนาะเพราะว่าจุดที่จับมันมันโดนขยายออกไปข้างนอกแล้วนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่จะหยิบเสื้อคลุมให้ดูสมมุติว่าพี่ยังไม่ได้สัมผัสนะพี่จะเอาให้พวกพวกเราดูก่อนเสื้อคลุมมันจะเป็น ลักษณะนี้ เราจะเห็นเลยว่า คอเสื้อมันอยู่ตรงไหนเนาะจะเป็นแบบนี้นะปึ๊บ มันวางมาแบบนี้เนาะอันนี้คือด้านหลังเนาะที่พี่จับอยู่คือด้านหน้านะคะเนาะ เวลาเรายกเสื้อคลุมขึ้นมานะคะเราจับที่คอเสื้อด้านในนะปึ๊บ เขย่าเขย่าเขย่าให้มันเป็นทรงนิดนึง ให้มันเป็นทรงนิดนึงอย่างนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ โซนที่สัมผัสกับคนไข้อะก็คือด้านนอกใช่ไหมดังนั้นเราจะไม่ไม่สัมผัสอะไรกับด้านนอกเลยเรา ใส่เข้าไปแบบนี้เนาะค่อยๆใส่ไป ตรงนี้ด้านนอกใช่ไหมสัมผัสกับด้านนอกได้ไหมคะ ได้ใส่เข้าไปนิดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ถุงมือเนาะเดี๋ยวเราจะใช้ปลายนิ้วของเราตรงเนี้ยผูกผ้า อ่าแล้วก็ตรงนี้อ่าอย่างเงี้ย ได้นะคะเนาะหลังจากนั้นเราก็โผล่มือออกมา โผล่มือออกมานะคะแล้วก็ผูก ผูกที่คอก่อนจริงๆมันมีตีนตุ๊กแกเนาะนิดนึง เอามือโผล่ออกมาให้แบบ พอที่จะไปทำอะไรกับมันได้ ผ้าอยู่ไหนคะเนี่ย มันมีกี่อันคะเนี่ย หาไม่เจอ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะเนาะ อ่า ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนอย่างเงี้ย ก็อาจจะอันนี้ได้อ่ะ
เขาใส่ให้เขา
อันนี้เหมือนจะได้แล้วนะคะเนาะ
เขาใส่ให้
อ่า อันนี้อะไรคะ โลโก้นะคะเนาะ ดึงออกได้เลย ดึงออกได้เลย เขา เขาทำมาดีค่ะ เพราะว่าถ้าบางยี่ห้อมันหาสายไม่เจอ
แต่มันมันมันไม่
นะ อ่าแล้วก็เวลาเราผูกเนาะ เราอาจจะต้องแรปนิดนึง
มันคือใส่ชื่อมันใช่ไหมคนที่มา
แรป โอ้ หลุดมือ อ่า ดึงมา แล้วก็ถ้าสายยาวเนี่ย จริงๆผูกไว้ด้านหน้าได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะผูกไว้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำคนไข้ไปอะค่ะ เสื้อคลุมมันจะหลวมไปเรื่อยๆ อ่า
มึงเอามึงเอาลง
โอเค หรือว่าจริงๆเราอ้อมมาข้างหน้าเราก็ผูกได้เหมือนกันเนาะ
ยูทูบเลยนะจะได้ไม่นับนับเข้า
หรือด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือ
เออลง YouTube ไปจะได้แบบง่าย
เป็นการใส่เสื้อคลุมนะคะเนาะ ทีนี้พี่จะต่อด้วยการใส่ถุงมือ sterile เลยเนาะ จุดที่โผล่ออกมาตรงนี้นะคะ
ๆเออมันคือแต่ว่าเข้าด้วยลิงก์ได้
เราดึงถุงมือ sterile ออกมาเลย เตรียม แอบเตรียมไปแล้วหนึ่งนะคะ
กูว่าละ คำนี้ต้องมา
เตรียมไปแล้ว อ่า ตรงนี้เสื้อคลุมออกไปแล้วเนาะ วางของได้นะคะ ถุงมือ sterile ดึงจากข้างล่างนะ ดึงจากข้างล่าง อันล่างสุดจะถูกดึงออกมาก่อนนะคะเนาะ บางคนไปพยายามเปิดข้างบนนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ อย่าทำนะคะ
เหมือนหน้าเราตลอดเลย
อ่าอันนี้พอเปิดออกมาแล้วเนาะ
ไม่เมื่อกี้แต่สอนละ
วางนะคะ มันจะมีลูกศรอยู่ ลูกศรอยู่นะคะ วางปุ๊บก็จับที่ตัวลูกศรนะ
ให้เป็นหน้ามาไง สร้างมาเป็นหน้ามา
ขยายมันออก นี่จับได้ เพราะว่าทำไม เพราะว่าเขายังพับมุมไว้ให้เราสัมผัสได้อยู่นะคะเนาะ วางมาขี้เลย สมมติอย่างนี้นะคะ คลี่ออกมาเราจะเห็นอะไร เบอร์เนาะ ข้างซ้าย แล้วก็ข้างขวานะคะเนาะ อ่า จุดที่เป็นมุมๆอะค่ะ จับขยายได้หมดเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ปึ๊บขยายออกมาก็จะเห็นซ้ายขวาชัดเจนเนาะ แบบนี้นะ
มันมันมัน
อย่างนี้เนาะ
ยังไงมันยังไงมัน
อ่ะทีนี้เราจะใส่ถุงมือ ฝั่งที่เป็นด้านนอกของถุงมือ เหมือนหลักการเหมือนเสื้อคลุม ไม่ไปสัมผัส ดังนั้นเราจะทำอะไรได้บ้าง เขาพับมาให้เราแล้ว อันนี้ ดังนั้นอันนี้จับได้ไหม ได้ เราใส่ข้างซ้ายก่อนนะ ใส่ปุ๊บ อ่าใส่ทับแขนเสื้อไปเลยเด้อ อย่างนี้นะคะ เนาะแล้วเราก็ ดึงลงมา จับพยายามจับด้านในของถุงมือเนาะ ดึงแล้วก็คลุมแขนเสื้อไปเลยเอาละทีนี้อีกข้างทำไงดีอ่ะ จับตรงไหนอ่ะ ข้างนี้ก็ต้องใส่เนาะ จับยังไงดี จับข้างนอก อย่างนี้
อืม
ได้ไหมไม่งงนะอย่างนี้นะคะเนาะเล็งก่อนนิ้วโป้งอยู่ตรงไหนไม่ต้องรีบนะคะถึงแม้ว่าอาจารย์จะกอดอกไซโคเราอยู่นะคะ เล็งนิ้วก่อน ปึ๊บหนึ่งสองสามไปเลย
อยู่นะ
นี่จับจากข้างนอกได้ใช่ไหม นี่ถูกแล้ว นะอันนี้ก็คือการใส่เสื้อคลุมเนาะกับถุงมือให้ sterile นะคะเนาะแล้วเราก็เข้าไปที่
เจอกันที่ไหน
patient zone เนาะ
เจอกันที่ไหน
กรณีนี้ก็คือคนไข้ อยู่บนเตียงแบบนี้แล้วมีม่านกั้น
เออแล้วค้างนานมากอ่ะ
ติดเชื้อ วี อาร์ อี ซี อาร์อีนะคะแล้วก็
เหม่อไม่ใช่เป็นเม่อนั่งลงชัด
เราใส่แบบนี้เนาะแล้วก็ไปได้เลยเข้าไปในทำคนไข้ได้เลยอีกอันนึงคือ จริงๆต้องใส่แมสด้วยแต่แมสอะเราใส่ขึ้นไปก่อนที่จะไปวอร์ดอยู่แล้วเงี้ยค่ะดังนั้นก็คือแมสเราจะคุมคุมไว้อยู่แล้วเนาะอ่ะแต่ว่าถ้าสมมติเราต้องใส่แมส
เออ
ขั้นตอนต้องเป็นไงคะพี่วินย้อนไปเลย อันอันเมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้ก่อนก่อน thank you อะไร
ตาราง
เออ ก่อน thank you <laughs> อ่ะถ้าสมมติต้องใส่แมสเนาะคนไข้เป็น ที บี เนาะมี ที บี ด้วย เป็นวัณโรคปอดอะไรเงี้ย
เป็น
ข้อใส่ใส่เสื้อคลุมเสร็จใส่แมสก่อนนะคะแมสต้องเป็นแมสเอ็นเก้าห้าเนาะต้องเป็นแมส
เป็นคนไข้เด็กด้วย เด็กเป็นวัณโรคแล้วเหรอ
เอ็น เก้าห้า
อีดอก
นะคะซึ่งพี่คิดว่าหลังจากโควิดทุกคนใส่เป็นแล้วนะคะใส่แมสก่อนอาจจะเพิ่มเทคนิคนิดนึงก็คือถ้าสมมติคนไข้เป็นเชื้อแบบดื้อยาจริงมีโอกาสสัมผัสจริงๆเงี้ยค่ะเราอาจจะต้อง test ก่อนสมมุติเราใส่แมสเนาะอย่างเพื่อนใส่เงี้ยค่ะเราอาจจะต้องใช้มือเนี่ย คุมแมสแล้วลองหายใจแรงๆสามครั้ง เนี่ยถ้าสมมติลมไม่ leak ออกก็แสดงว่าเราใส่ได้ดีแล้วเราเราค่อยใส่ถุงมือโอเคไหมเนาะถ้าสมมติว่าจะต้องใส่ เอ็น เก้าห้า นะคะล้างมือใส่เสื้อคลุม ใส่แมสเนาะแล้วก็ค่อยใส่ถุงมือนะคะอันนี้ขั้นตอนตามนี้เนาะอ่ะทีนี้ตอนถอดแล้วแหละตอนถอดทำไงดี ถอดอะไรก่อนนี่
เห็นมาถือตอนนี้เมื่อยแล้ว
ถอดถุงมือก่อนนะคะถอดถุงมือก่อนถุงมือ อันนี้เราสัมผัสกับคนไข้มาแล้วเราสกปรกแล้วยัง แล้วเนาะเราก็อันเนี้ยสัมผัสกันได้เนาะแล้วก็พยายามจับข้างนอกของมันนะคะถอด ปึ๊บ กำไว้นะกำไว้ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ล้วงจากด้านในเนาะเพราะว่ามือนี้ ไม่ได้สัมผัสเนาะเมื่อกี้มันอยู่ในถุงมือใช่ไหมอ่าล้วงจากด้านในนะคะเพราะว่าข้างนอกมันเปื้อนไปแล้วเนาะ รวบไว้เลยนะคะรวบไว้เลย อันเนี้ยข้างในรวบได้เนาะแล้วก็ทิ้งขยะติดเชื้อนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนเรายังจะไม่ทิ้งนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะ ให้น้องๆได้ฝึกกันนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะอ่ะแล้วก็ <laughs> มันแพงต้อง reuse ไปพับแล้วก็ไปฝึกกันเองเนาะอ่าต่อไปถอดอะไรก่อน เมื่อกี้เราตอนใส่เราใส่เสื้อคลุมแล้วก็หน้ากากเนาะแล้วก็เราก็ย้อน step ขึ้นไปนะคะอ่ะถอดเสื้อคลุมก่อนเนาะถอดเสื้อคลุมก็จริงๆ ถ้าตรงนี้แน่นนะไม่จำเป็นต้องมัดนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะมีเสื้อคลุมรุ่นเก่าด้วยนะคะ อันเนี้ยเราส่วนใหญ่เราทำคนไข้อะเนี่ย เนาะข้างหน้าเปื้อน ข้างหลังเปื้อนไหม ไม่ค่อย นอกจากเราไปพิงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยพอที่จะสัมผัสมันได้เนาะ อ่ะอย่างนี้เนาะ ตรงนี้เมื่อกี้มันอยู่ในถุงมืออ่ะพอได้อยู่นะคะ ดึงออก อ่าดึงออก อ่า ตรงนี้แหละตอนที่เก็บนะคะ จุดที่สัมผัสคนไข้ทั้งหลายอ่ะ มันจะต้องเข้าไปอยู่ข้างในเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆถอดมันออกมาแบบนี้ เออ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ม้วนนะคะ อ่า ตอนนี้ไอ้ข้างนอกเข้าไปข้างในหมดหรือยัง ได้แล้ว อย่างนี้ อ่า แล้วก็ทิ้งขยะติดเชื้อได้เลย ปุ๊บนะคะอ่าสมมุติเราทิ้งไปแล้วเนาะถอดเสื้อคลุม แล้วก็ไปล้างมือตามขั้นตอน ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเนาะ การใส่เสื้อคลุมเนาะ อ่า ใช้ถุงมือ sterile ต่างๆนะคะเนาะ แต่เวลาเราไปทำให้จริงๆถุงมืออาจจะไม่ใช่ถุงมือ sterile นะ เป็นถุงมือ disposable เนาะ ก็ เราก็พยายามใส่ให้เทคนิคคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเนาะ บางคนก็คือหยิบเข้าไปในมือแล้วหนึ่งคู่ แล้วก็ไปใส่อะไรเงี้ยค่ะเนาะ ก็คือพยายามใส่ตรงนั้นแหละ ตรงที่มันเป็นกล่อง มันจะเป็นกล่องลักษณะนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อ่า เราก็ ค่อยๆหยิบ เนี่ย แล้วก็ใส่ตรงนั้นเลย ไม่ต้องพยายามแบบหยิบใส่กระเป๋าไปอะไรเงี้ย ใส่ให้มันเรียบร้อยณจุดนั้นอย่างเงี้ยเนาะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่จะต้องสัมผัสคนไข้ด้วยกันเนาะ พอเราใส่ข้างนี้เสร็จ เราก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยใช้ได้เหมือนกันเลย แต่ว่า พวกนี้จับได้ เนาะ ก็จะง่ายกว่า sterile นิดนึง ไม่ต้องไม่ต้องแบบคิดมากเวลาตอนใส่เนาะ แต่ว่าทำให้มันแบบ professional นิดนึงเนาะ บางคนนี่เตรียมไว้หลายคู่ แล้วก็ลงวอร์ดมาด้วยนะคะเนาะอันนี้ไม่เอานะคะเนาะโอเค ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ถุงมือ sterile เราอาจจะไม่ได้มีเพียงพอสำหรับน้องๆเนาะเดี๋ยวเราจะ reuse เนาะแล้วก็ให้ใช้ด้วยกันนะคะ แต่เสื้อคลุมพี่คิดว่าจับคู่ได้อยู่ จับคู่ได้อยู่ มันจะมีเสื้อคลุมใหม่นะคะ กับเสื้อคลุมเซตเก่า ซึ่งเดี๋ยวเซตเก่าเนี่ย พี่จะเอาให้ผู้ประสานไป อาจจะไปจัดการเองก็คือให้เราได้ เอากลับไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าสมมติว่าใครต้องขึ้นบอร์ดแล้วอยากฝึกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็หยิบเซตนั้นนะคะขึ้นมาเนาะขึ้นขึ้นมาฝึกเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะฝึก